ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ เราก็ทำหน้าที่คุยกับท่าน ท่านจะมีอะไรสอบถามผม ก็ กรุณาใช้ ส่งข้อความมาทางไลน์นะครับ ใช้ ไลน์ @buan 2494 BUAN ก็บ้วนนะ2494 ก็ปีเกิดทิดบ้วนบางประมา นะ ครั้งแรกๆเลยเนี่ย ใช้ไลน์แต่ไม่มีแอด ยกเลิกไปแล้วนะครับอันนั้นอย่าส่งไปที่นั่นอีกนะผมเพิ่งจะเคลียร์ คำถามเก่าๆที่ท่านทักทายปราศัยผมแล้วผมไม่ได้คุยได้พูดด้วยบางครั้งบางคนก็อาจจะน้อยอกน้อยใจกันไป วันนี้จะคุยกับท่านเรื่อง ไม้หอม เพราะว่ามีแฟนรายการบอกอาจารย์ อยากจะปลูกไม้ดอกหอมเนี่ย อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อย นะฮะ อยากจะปลูกไม้ดอกหอมปลูกอะไรดี แหมจะเอาหอมแค่ไหนล่ะครับพี่น้อง ถ้าเอาหอมเยอะๆหอมทั้งวัน หอมตลอดวัน นะแล้วก็ออกดอก เรียกว่าสบายสบาย นะครับโดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะถ้าช่วงเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยนะโอ้อันนี้ต้องแนะนำให้รู้จัก ต้นไม้ดอกหอมที่ชื่อว่าหอมเจ็ดชั้น <laughs> ที่เขาตั้งชื่อว่าหอมเจ็ดชั้นเนี่ยแสดงว่ามันต้องหอมมาก หอมแรง ถูกต้องครับ บรรดาไม้ดอกกลิ่นหอมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ต้นหอมเจ็ดชั้นเนี่ย ถือว่าเป็น ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมแรงเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นะชนิดที่เรียกว่ามีคนที่ผมรู้จัก เขาปลูกต้นหอมเจ็ดชั้นเอาไว้ นะครับแล้วก็ปรากฏว่า เขาบอกว่า หนูอยู่บ้านไม่ไหวเลยหนูเวียนหัว รู้สึกกลิ่นมันแรงมากๆเลย <laughs> นะฮะ ก็ บางคนจะรู้สึกฉุนเลยก็มี นะครับอันนี้ก็จริงครับ หอมเจ็ดชั้น ทีนี้ไอ้หอมเจ็ดชั้นเนี่ย ความจริงมันก็เป็นต้นไม้ ที่อยู่ใน วงเดียวกันกับพวกต้นเข็มแหละ นะต้นเข็มต้นพุทธเนี่ย นะครับฉะนั้น ต้นหอมเจ็ดชั้นนี่ต้นมันไม่ใหญ่โตมโหฬารมาก มันจัดว่าเป็นพวกไม้พุ่ม นะครับเป็นไม้พุ่มสูงก็สักประมาณ3 เมตร นะฮะ ก็ มีลักษณะกิ่ง ใบก็เหมือนใบเข็ม เวลาเขาออกดอกสิครับ ดอกเขาจะมีสีขาวหรือสีขาวอมเหลือง นะครับจะเป็นสีขาวนวล หรือจะเป็นสีขาวอมเหลือง แล้วเวลาออกดอกนะจะออกเป็นช่อ นะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง นะครับออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง เหมือนอย่างกระดอกเข็มดอกใหญ่ๆที่เราเห็นนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่สีแดงเข็มมันเป็นสีแดง นะครับ ส่วนของโคน นะ มันก็จะเชื่อมติดกันเป็นหลอดแล้วก็ปลายก็จะแยกประมาณ5กลีบ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของดอกก็ประมาณสัก1 เซน ดอกจะบานพร้อมกันทั้งช่อ นะ แล้วก็จะบานอยู่สัก 2-3 วัน หลังจากนั้นก็จะโรย แล้วมันจะหอมทั้งวันนะ มันหอมแรง หอมตลอดวัน นะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาถึงกุมภาพันธ์เนี่ยโอ้โหมันจะหอมมาก นะและถ้าปลูกในพื้นที่ที่มีความชื้นตลอดปี อันนี้มันจะทยอย ออกดอก ในช่วงอื่นๆด้วย ถ้าให้เหมาะนะ ถ้าปลูกหอม7ชั้น ก็ดินร่วนหรือดินร่วนปนดินทราย แล้วก็ให้เขาได้แดดทั้งวันนะครับ ต้องแดดเต็มวันนะครับ นะจะไปปลูกที่ลมๆมันจะไม่ค่อยออกดอก นะครับส่วนน้ำก็ไม่ต้องเยอะ นี่ถ้าปลูกไว้สักต้น2ต้นนะ แล้วก็ ขยายพันธุ์ขายเลยครับ ขายได้แน่ๆเพราะชื่อมันดีหอม7ชั้น นะครับ คุณจะขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ดก็ได้แต่เพาะเมล็ดมันช้า ต้นมันโตช้า ง่ายสุดก็ตัดกิ่งมาปักชำ อันนี้ง่ายสุดนะหรือถ้าจะเอาให้แน่นอนก็ตอนกิ่งครับตอนกิ่ง แต่ว่าเวลาปลูกเนี่ยอย่าให้ไม้ต้นไม้อื่นมันมา เบียดบัง นะครับมันตัดแต่งกิ่ง นะมันจะออกดอกดก นะแล้วว่ากันว่าถ้าอยู่ในที่ที่มีอากาศเย็นสักหน่อยเนี่ย โอ้มันจะออกดอกดกดีเลย นี่อันนี้เป็นไม้พุ่ม นะไม้พุ่มที่หอมไม้หอมมันมีเยอะ แต่วันนี้จะแนะนำสัก 2-3 อย่าง นี่เป็นไม้พุ่มนะ อันนี้บางคนบอกและไอ้ที่มันเลื้อยอ่ะ เลื้อยแล้วต้นไม่ใหญ่มาก มีไหม มีครับ นะ ต้นไม้ที่เลื้อยแล้วก็กลิ่นหอมแต่อันนี้หอมตอนเย็นๆนะครับกลางวันเราไม่อยู่บ้านก็ไม่ต้องหอมแล้ว เราก็ไปทำงานทำการพอตกเย็นมาโอ้ยกลิ่นมันหอม หอมแล้วอยากกินลอดช่อง <laughs> เพราะมันหอมเหมือนกลิ่นลอดช่องใบเตยครับ ต้นไม้ที่ผมว่านั้นเขาเรียกว่าต้น ชำมนาด หรือชมนาด นะครับ มันเป็นไม้เลื้อยครับ นะเวลาคุณปลูกสมมุติคุณมีซุ้ม อยู่หน้าบ้าน คุณก็ไปปลูกเลยเสาซุ้มข้างหน้าหนึ่งซ้ายหนึ่งเสาขวาหนึ่งเสา แล้วก็ต้นมันจะค่อยๆยืดยาวเราก็ผูกไว้กับเสาซุ้ม เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปคลุมข้างบน นะ แต่อย่างตัวผมเนี่ย เวลาผมปลูกต้นไม้ผม ชอบ แบบให้มันขึ้นเป็นป่าๆรกๆอย่างบางทีผมมีต้นขี้เหล็ก หรือผมมีเสาไม้อะไรของผม ผมก็เอาต้นชมนาท ไปปลูก แล้วมันก็เลื้อยขึ้นไป เวลามันออกดอกเนี่ยนะครับดอกมันจะสีขาวๆดอกไม่ใหญ่ ดอกเล็กๆขนาดเท่า ปลายนิ้วก้อยเนี่ย นะครับ โอ้โหแต่มันหอมชื่นใจ นะฮะ นี่ตั้งแต่เป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกมา ไอ้เรื่องการรับกลิ่นก็เสียแย่ไป นะแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังพอ รับกลิ่นได้บ้างแล้ว นะครับเนี่ย ก็ได้กลิ่นหอม แต่นี้เป็นไม้ที่ ลำต้นกิ่งไม่ใหญ่ การขยายพันธุ์ยาก เพราะว่าอย่างต้น ชมนาทเนี่ย ก็ต้องอาศัยการตอน แต่ไม่ใช่การตอนโดยควั่นกิ่งนะ ชำไม่ค่อยขึ้นหรอก นะ เวลาตอนเนี่ย เขาจะต้องไปจับกิ่งที่มันเลื้อยเฟื้อยไปเนี่ย นี่ในแต่ละกิ่งมันจะมีข้อใช่ไหม เราก็เอากิ่งโน้มกิ่งมันลงมาที่ไหนลงมาที่พื้น เสร็จแล้วก็เอาดินนะครับ กลบตรงข้อ นะ สักข้อสองข้อ นะครับแล้วยอดก็ให้มันเลื้อยต่อไป นะครับต้นแม่มันจะส่งอาหารมาแล้วมันจะสร้างราก ไอ้ตรงตำแหน่งที่เราไปทับไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าวิธีการตอนโดยวิธีทับกิ่ง คนจะไม่ค่อยคุ้นเคย นะวิธีการตอนโดยวิธีทับกิ่ง อันนี้ก็คือชมนาท จะหอมตอนเย็นๆนะครับแต่ว่า อันนี้ เป็นไม้ที่ปลูกขึ้นปะปนกับต้นไม้อื่นหรือจะทำซุ้มให้โดยเฉพาะ ทีนี้ ไปดูอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเผื่อท่านจะปลูกไม้หอม ที่ ต้นแข็งแรง นะฮะแล้วก็ ปลูกให้เลื้อยไปตาม รั้วบ้านได้เลย แข็งแรงมาก นะครับ ถ้าทำให้ขึ้นซุ้มเนี่ย มันเนื่องจากความแข็งแรงความหนักของมันเนี่ยมันหนักเยอะ ต้องทำโครงเหล็กให้เลยนะ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ หลายคนท่านลองเดาสิครับ นะ ว่าเดาถูกไหมว่าผมกำลังจะพูดถึงต้นอะไร นะครับ ที่ผมกำลังจะพูดนี้ก็คือต้น กระดังงา กระดังงาจีนครับ นะ กระดังงาจีน พี่น้องครับ ไอ้กระดังงาจีนเนี่ย หลายคนบอกอ๋อ ใช่ต้นกะละเวกหรือเปล่า ไอ้กะละเวกกับกระดังงาเนี่ยมัน กระดังงาจีนนะ เพราะกระดังงามีหลายอย่าง มันคล้ายๆกัน แต่มันต่างกันตรงนี้ ถ้าเป็นใบกระดังงาจีนเนี่ย ใบมันจะเรียบ แต่ถ้าเป็น กะละเวก นะใบ ใต้ใบมันจะเป็นขนๆหน่อย นะครับอันนี้เขาจะดูที่ใบ นั้นดูที่ดอกก็จะใกล้เคียงกันมาก ที่บ้านผมเยอะครับ เริ่มแรกจาก ต้น หน้าบ้านต้นเดียวอะ แล้วผมก็ปล่อยตามธรรมชาติโอ้ยเดี๋ยวนี้ ไอ้เม็ดมันตกมันก็ขึ้นงอกตรงนั้นงอกตรงนี้ แต่ไอ้พวกต้นกระดังงาจีนเนี่ย เวลาตอนที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ย นะ แล้วก็เวลามันทิ้งใบเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนหนามแหลม มันไม่ใช่หนามเล็กๆนะ มันจะมีส่วนแหลม ซึ่งอันเนี้ยอันตรายหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราเลี้ยงต้นให้ต้นมันเลื้อยเถาขึ้นไปเนี่ย เราก็ควรจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเนี่ย ตัดไอ้ส่วนแหลมๆที่มันติดอยู่กับ เถาเลื้อยไปเนี่ย ให้มันทู่ซะ นะมันจะได้มันไม่อันตรายแต่ถ้ามันไปอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นพุ่ม อันนี้ ถ้าพูดถึงว่าคนมีรั้ว นะให้เขาเลื้อย นะไปตามรั้วเนี่ยโอ้โห แข็งแรง นะครับแข็งแรงมาก นะแล้วก็ เวลาที่ออกดอก กลางวัน ไม่มีกลิ่นละ นะครับไม่มีกลิ่น แต่ตอนเย็นๆกลิ่นแรงครับ นะ กลิ่นแรงแต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นแรงแบบฉุนนะ คือ เคยมีคนไปบ้านผม เขาบอกนี่ต้นอะไรอาจารย์บอกทำไมเหรอ เวียนหัว <laughs> ไอ้คนเรามันไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับบางคนก็แพ้กลิ่นนั้นกลิ่นนี้อย่างต้นไม้ เดี๋ยวค่อยพูดถึงต้นอื่นเอาต้นนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะขยายพันธุ์ ไอ้ต้น กระดังงาจีนเนี่ยนะครับ เราก็ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง นะแต่ว่า ผมเองไม่ต้องตอน เพราะที่บ้านมันเยอะ ผมก็ขุดเลย นะครับขุดไอ้ต้นที่มันขึ้นนั่นแหละ แต่ส่วนมากนะตอนนี้โอ้โหมันเลื้อย นะครับมันเลื้อยขึ้นต้นไม้ใหญ่อะไรต่ออะไรเป็นดงเลยอ่ะเป็นป่าไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นไม้ หอมที่ ปลูก ชายรั้ว เหมาะมากๆเลื้อยไปแข็งแรงใครจะมาลื้อรั้วท่านไม่ได้แต่ถ้าจะทำซุ้มนะ อันนี้แนะนำว่าอย่าใช้ไม้ครับ ต้องใช้โครงเหล็ก นั้นที่ผมแนะนำไปเนี่ยไม่ต้องขึ้นซุ้มเลยปลูกหอม7ชั้นหอมทั้งวัน นะดมหอม7ชั้น ถ้าจะดมแบบนุ่มนวลกลิ่นนุ่มนวลนะ นี่ไปดม ต้นชมนาท หรือชมนาท นะแค่ไปดมเหมือนได้กลิ่นลอดช่อง <laughs> ลอดช่องใบเตย นะกลิ่นจะหอมแบบแต่ดอกไม่สวย นะครับ แต่หอม7ชั้นนี่ดอกสวยด้วย นะครับ ยัง ถ้าเป็นอย่างกระดังงาจีนหรือการะเวก เราจะเห็นว่าดอกกลีบดอกมันหนาๆไอตอนดอกยังอ่อนๆเนี่ย ไม่ค่อยมีกลิ่น แต่พอเริ่มจะแก่กลีบดอกเริ่มออกเหลืองๆเนี่ยโอ้กลิ่น แรง นะครับ นี่ พวกนี้เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่ ดอกหอม กลิ่นพึงประสงค์ <laughs> คราวนี้ พูดถึงต้นไม้ ที่มีกลิ่น แต่กลิ่นน่ารังเกียจ กลิ่นไม่พึงประสงค์ มีไหมมีครับ ประทานโทษ กลิ่นเหมือนอุจจาระ อุจจาระใครอุจจาระคนนี่แหละครับ ชื่อต้นอะไรครับ เขาเรียกว่าต้นสำโรง นะฮะ ชื่อมันก็พ้องก็คำว่าโรงคนก็ไม่ค่อยอยากจะปลูก แต่ว่าที่เขาไม่อยากจะปลูกก็เพราะกลิ่นมันนี่แหละ แต่มันไม่ได้มีกลิ่นทั้งปีหรอก มันเป็นอยู่ช่วง ปลายปลายปี นะครับ นะในยามที่มันออกดอกโอ้โห กลิ่นมันฉกาจฉกรรจ์ สมัยทิดบ้วนบางประมาเด็กๆอยู่โรงเรียน ที่โรงเรียนมีอยู่ต้นหนึ่ง เวลาต้นสำโรง มันออกดอกมานะครับ โรงเรียนต้องประกาศหยุด7 วัน แม่ <laughs> พวกเราคอยมองเมื่อไหร่สำโรงมันจะออกดอก นะครับ กลิ่นมันเหม็นมาก แล้วมันเป็นไม้ใหญ่นะ เป็นไม้ใหญ่ต้นสูงสูงเหมือนยางนาเลยครับ ผมเคยไปเห็นที่ เขาดินวนา นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเลิกเขาดินไปแล้ว ก็ ถ้าใครอยากเห็นต้นสำโรง มาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กำแพงแสนมีฮะ มีปลูกเป็นแถวอยู่หลายต้นแต่โชคดีว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชน มันไปอยู่แถวแถวแปลงทดลอง นะอยู่ใกล้ๆกับ ถนนเส้นเดียวกับที่จะไปคณะประมง มีต้นสำโรงแต่ถ้าเป็นที่สาธารณะอย่าง วัดกำแพงแสน นะใครมากำแพงแสนแล้วก็ไปวัดกำแพงแสน ไอ้เวลาวิ่งจากถนน ที่จะไป พนมทวน เลียบมหาวิทยาลัยไป มันจะมีป้ายบอกเข้าวัดกำแพงแสน นะไม่ใช่จะตรงตัวตลาดนะไม่ใช่นะอันนั้นวัดสว่างชาติ นะวิ่งเข้าไป ทีนี้ก่อนจะข้ามสะพานพอข้ามสะพานข้ามคลองแล้วก็จะถึงวัด ตรงนั้นนะจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งเอาไปอุดหนุนกันนะร้านนี้อร่อย ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวทุง เขาก็จะมีทุงก็คือไอ้ที่เขาเอาพวก เชือกไอ้เส้นไหมมาผูก เป็นทุงแล้วห้อยอ่ะนั่นแหละ นั้นมันขึ้นอยู่ที่สาธารณะริมคลอง ต้นสำโรงสำโรงนี่เวลาที่มันออกดอกแล้วมันติดฝัก ฝักมันจะเป็น แตกอ้าออกมาแล้วมีเมล็ดแข็ง ในเมล็ดเนี่ยจะมีน้ำมัน สมัยเด็กๆเราไปเก็บเมล็ดมาแล้วเราแคะ เอากิ๊บเหน็บผมเนี่ยไปแคะ แคะจนกระทั่งได้เม็ด กลวงๆเม็ดก็ขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ย นะฮะเม็ดกลวงๆเราก็ผ่าตรงหัว เพื่อแคะเสร็จแล้วเราทำไมเด็กๆซนเอาดินปืนไปใส่ แล้วก็ใส่ ไอ้ ชนวน พอจุดแล้วมันจะวิ่งชู้แล้วมันดังวีด นะซึ่งอันตราย <laughs> เด็กๆก็สน นะครับ กลิ่นน้องๆอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนแต่ถ้าสำโรงเนี่ยเหมือนอุจจาระ แต่ว่า ต้นตีนเป็ด พญาสัตบัน หลายที่ก็ต้องโค่นออก จริงๆผมว่าอย่าไปโค่น เอาเป็นว่าพอมันออกดอกก็ตัดแต่งออกสักแค่นั้นแหละ นะบางคนก็แพ้กลิ่นพญาสัตบันหรือต้นตีนเป็ดแต่นี่เป็นไม้เนื้ออ่อน ซึ่งมีประโยชน์เยอะ นะครับอ้าววันนี้ก็คุยให้ฟัง ไม้ดอกหอมแล้วก็ไม้ดอกเหม็น <laughs> นะครับท่านก็ คงจะได้ แนวคิดเอาไปปลูกที่บ้านของท่าน นะครับ ชอบไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตามเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.
ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการศุกร์กับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทางบ้วน Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร